เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน หลอดไฟนะครับ ในห้องเก๋งนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดิมๆจะเป็นหลอดไส้จากโรงงานนะครับ ผมก็ได้ซื้อเจ้าหลอด LED ของ Osram ตัวนี้มานะครับ เราจะมาเปลี่ยนดูซิว่า มันจะสว่างขึ้นมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมจะเป็นสีส้มๆนะครับ จะออกเป็นสีส้มๆนี่นะครับ ครับผม เรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ กับเจ้า Osram ครับ แกะง่ายๆแบบนี้เลยครับ หา พลาสติกก็ได้ครับ อะไรที่เป็นแบบพอเป็นสันเป็นคมอย่างนี้นะครับ งัดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆดึงลงมานะครับ โอเคมันจะมีล็อกตัวนี้นะครับ อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับออกมาทางนี้นะ ค่อยดึงออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นหลอดนะครับ หลอดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลอดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือจับดึงเราออกมาเลยนะครับ เราก็แค่จับแล้วค่อยๆดึงลงมานะครับ ค่อยๆดึงลงมานะครับ มันจะแน่นๆนิดนึงนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ จากนั้นเราก็หลอดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เจ้าหลอดตัวใหม่ Osram นะครับ เราแค่ดันกลับไปดันกลับขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ พอเราดันเสร็จเข้าไปนะครับ เทสดูนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ โอ้สว่างตาแตกครับ สว่างมาก ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่เจ้า ฝาครอบขึ้นนะครับ จะเห็นล็อกตัวนี้นะครับ เอาเข้ากับล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวข้างในนี้ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าถ่ายทำคนเดียวครับ มือเดียว มือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งใส่นะครับ จะช้าๆหน่อยนะครับ ให้ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ใส่เจ้าฝั่งนี้ก็เข้าก่อนนะครับ ดันเข้าไปข้างในก่อน พอ เจ้าตัวนี้เข้าแล้วนะครับ แล้วก็มาดันตัวข้างล่างนี้นะครับ ดันเข้าไปให้มันเข้า พอ จากนั้นก็มาดันตัวนี้ครับ โอเค แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย โอเค เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนทั้งสองหลอดเลยนะครับ สี ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ก็คือ สว่างครับ สว่างมาก โอเคครับ สว่างมากครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีไอเดียใหม่ๆ จะได้มาแชร์ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ